สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ตอนแรกครับ เอามาหาดักหนูครับ นี่ครับ กับดักกับอีกับเหล็กครับ
เหยื่อมัน
มันเผาครับ ครับ ไปหาดักกันเลยครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งมื้อเช้าครับว่าจะจักโตครับ ครับ หาดักกันครับ นี่ครับ ฮอยหนูครับ หม่องร่องมันครับ นี่ครับ ดักไว้ครับหลังหนึ่งครับ ฮอยหนู กินหัวมันครับ ผมเอาหัวมันมาดักไว้นี่หลังหนึ่งครับ พรานปัก ย่างไปทางพุ้น ดักไว้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ
เล็กน้อย
ย่างดักไปเรื่อยครับ ทางนี้ครับ มื้ออื่นจะตำน้ำพริกบ่น้อ มื้ออื่นจะได้ขั่วบ่น้อ ต้องมีแต้มแน่นอนครับ มื้ออื่นครับ ไปครับ หาดักกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องครับ เจอฮังนิ่มครับ โอ้ แก่มั้ง น่าจะแก่แล้วครับผมว่า ส่งแก่เลยฮัง ครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาครับ หาดักหนูกันต่อครับ พรานปัก น้ำเกาะ ย่างไปทางนี้ ห้อยบัก นี่ครับ ห้อยครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวเอากลับมาดักครับ ไปครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ ปักปักครับ นี่ครับ มันไม้เลยห้อย ครับ เดี๋ยวเราจะดักไปเรื่อยๆครับ จนกว่ากลับจะเบิดครับ ปลายุงปลาหญ้า ไปครับ ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ มายามกลับครับ หนีมาคนเดียวครับ พันปักบ่ได้มาครับ พันปักเฮ็ดงานครับ เลยมาให้ผมเบิ่งคนเดียว ไปลุ้นกันครับว่าจะได้โตได้แต้มบ่ จะได้ขัวบ่ครับ ไปกันเลยครับ ครับ เบิ่งหลังแรกครับ เหมือนเขามาในป่า หลังแรกบ่ติดครับ หมดกิน หลังแรกเงียบกริบ หลังที่ครับ ลั่นเปี้ยง หนู โอ้ หมดติดครับ แต้มแรกมาแล้วครับ มดแดงครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ เนี่ย น่าจะติดตีเว้นเลยครับนี่ ครับ ตบปลดกันครับ นี่ครับ ปลดออกมาแล้วครับ ผมลักหนึ่งลังหนึ่ง ตัวนี้ลังหนึ่งครับ ไปเบิ่งครับ ได้อีกแล้วครับผม เป็นหนูฟุกหรือเปล่านี่ ตัวเท่าแขน แต้มสองครับ แต้มสอง โอ้โห เด็ดมันปิกแล้วครับ ตัวกำลังกินเลยครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ ได้แล้วครับ สองแต้มครับ เอา พันปัก ดักไว้อีกครับ ข้างใน บ่ลั่นครับ ครับ กลับครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ หลายหลังอยู่ครับ ไปทางนู้นครับ ไปครับ ครับ อีกหลังหนึ่งครับ ลั่นบ่เนาะ บ่ลั่นครับ นี่บ่ลั่นครับ หลังนี้ครับ อีกหลังหนึ่งครับ ข้างในครับ ลั่นบ่เนาะข้างใน บ่ลั่นครับ หลังนี้ครับ ไปครับ ไปเลยครับ ไปเบิ่งครับ โอ้ย นี่ครับ มาเบิ่งครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ นี่ บ่ลั่นครับ หลังนี้ครับ บ่ลั่นครับ อาจจะไปกินอยู่ข้างในติดแล้วครับ ไปเบิ่งครับ ผมว่านะ เรียบร้อย โอ้ บอกว่ายังบ่ตาย หนูแผงครับ หนูแผงใหญ่ครับ ตายยัง ยังบ่ตายครับ นี่ครับ หนูแผงใหญ่ครับ โอ้ ติดคอแต่ยังบ่ตายครับ โอ้ ขอเอาออกมาไปให้เบิ่งก่อนครับ เบิ่งข้างนอกครับ นี่ครับผม สามแต้มครับ ตัวน้อยสองครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับ ครับ ท่านเบิดเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ ทางหนึ่งครับ ไปครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ ติดบ่เนาะ กลับหาย โอ้ ผีอยู่ผี กลับอยู่ผี ยังหลาไปกินนี่ โอ้โห ยังกินเนาะ วันนี้กินใส่ไปเลย สงสัยเป็นหนูใหญ่ครับ เบิ่งครับ หนูใหญ่ครับ กินไส้ครับ ดักไว้อีกครับ เดี๋ยวจะมากินอีกครับ ผมจะดักไว้แบบนี้อีกคืนหนึ่งครับ มากู้ครับ ไปครับ มาดูนี่ครับ ว่าจะได้บ่ สี่แต้มแล้วครับ อันนี้ครับ ติดหนูน้อยครับ หนูน้อย มดกินเบิดครับ น่าจะติดแต่เว็นแล้วนี่ เดี๋ยวเฮ็ดก่อนครับ นะครับ หาแต้มครับ ไปต่อ ดักไว้ตรงนี้นะ หลังหนึ่ง บ่ลั่นครับ ครับ อีกหลังหนึ่งครับ นั่น ได้แต้มอยู่ครับ นะครับ ดำๆ ครับ หนูครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาออกมาครับ นี่ครับ หกตัวครับ ตัวนี้อีกสองหลังครับ อีกสองหลังสุดท้ายได้แต้มบ่ โอ้ นี่ครับ หนูใหญ่ครับ เรียบร้อย ลั่นเปี้ยง ลั่นเปี้ยง หนูใหญ่ โห ตัวนี้ครับ นี่ครับ ลั่นเปี้ยง ครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห หนูใหญ่ครับ เจ็ดตัว อีกหลัง หลังสุดท้าย บ่ลั่นครับ อยู่ข้างในครับ นี่ครับ ได้เจ็ดตัวครับ นี่ครับ หนูครับ หนูใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่สอง ตัวน้อยห้าตัว นี่ครับ หมานคักๆ ฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มบ้านป่าใต้แหน่เด้อครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ นี่ครับ มื้อนี้หมานคักครับ ได้ขัวแล้ว ได้ขัว ไปครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้ออื่นไปหาดักต่อ หาพื้นที่ที่มีหนูครับ ไปครับ